ต่อกันที่ปราจีนบุรีเลยนะคะ ได้มีการบูรณาการหลายภาคส่วนในจังหวัด มีการจัดกิจกรรมค่ะในเรื่องของการลดฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า PM 2.5 ค่ะ นายรณรงค์นครจินดานะคะผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ได้มอบหมายให้นายพงศิษฐ์เนื่องจำนง รองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมลดฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ที่บริเวณถนนสาย 3079 ช่วงหน้าสวนอุตสาหกรรม 304 ที่อำเภอศรีมหาโพธิ์ โดยมีนายทิตนันอุดมสุขผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 3 ปราจีนบุรี นางมาลณีจินดารัตน์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดปราจีนบุรี ผู้แทนมณฑลทหารบกที่ 12 ผู้แทนกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ ผู้แทนแขวงทางหลวงปราจีนบุรีและเจ้าหน้าที่ร่วมกันพ่นหมอกน้ำฉีดน้ำล้างถนน กวาดถนน โดยเริ่มตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาไปจนถึง 11 นาฬิกา 30 นาทีบริเวณตั้งแต่ถนนทางเข้าสวนอุตสาหกรรม 304 ไปจนถึงถนนภายในสวนอุตสาหกรรม 304 ก็เพื่อเป็นการลดปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า PM 2.5 ในเขตพื้นที่ดังกล่าวค่ะ